อ้าวมา สวัสดีนะ ก็มาเล่นไปเรื่อยอีกแล้วนะทุกคน นี่ หลังนี้ ได้แหละ แล้วก็ไปอะไรอีกดีอะ มันมีอีกไหม ที่ ทางเข้าหลังบ้าน ทางเข้าหลังบ้านเหรอ ทุบตรงนี้หน่อย วางให้เต็ม ได้อยู่ ถ้าขุดตรงนี้แล้วจะออกทางไหนดี มันก็ต้องมี อ๋อ ออกทางนี้ดิ เอาใบไม้มาให้ถึงนี่เลย ใบไม้อันไหนวะ อันนี้เปล่า เออ อันนี้ ส่วนตรงนี้ทุบไปเลย ทุบให้หมด แล้วก็จะได้ทางออกฝั่งนี้ได้อยู่ ดีนะไม่ทะลุเอา โอ้โห นี่ไม่ทะลุใช่ไหม บ้าน เอาเป็นอิฐอันนี้ดีกว่า เนาะ เสร็จ โอ้โห เพิ่งเปิดมาเนี่ย เดี๋ยวปรับ ตรงนี้ก็สมควรทุบได้แล้ว ได้ ได้อยู่ อ้าว เดี๋ยว ปักไฟหน่อย อันไหนที่ทำเสร็จแล้วอะ เล่นไปเรื่อยของจริง อะไรนะ พื้นไม้อะไรอ่ะ ทีนี้ ส่วนข้างหลัง เอาเป็นพื้นอิฐนี่ไหม อันนี้เอาทำเป็นที่เก็บอุปกรณ์พืช ปลูกพืช ได้นะ แล้วเมื่อกี้จะทุบทำไมไม่รู้ เอาหินนี้ก็ได้แล้ว อุปกรณ์ปลูกพืชมันต้องใหญ่กว่านี้ทุกคน ที่เก็บอุปกรณ์ไม่ใช่อะไร หินเรียบหมดเลยอ่ะ ประมาณนี้พอแล้ว แล้วก็ทำเป็นห้องคนสวนไป เอ้ย ไม่ใช่ทำเป็นห้องคนสวนดีทุกคน ถ้ามีห้องแม่บ้านก็ต้องมีห้องคนสวน เพื่อที่จะเฝ้าให้เรา อ่ะ ได้ ประตูเอาเป็นประตูไม้อะไร ไม้นี้ ไม้สีเหลือง มา ซ่อมแซมหน้านี้ให้ดีก่อน แล้วก็เอาเป็น บันไดวางไว้ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องมีหรือว่าไม่มีดี มีไป สลับ อยู่นี่สลับ ก็ได้อยู่นะ ให้มันทะลุมาเลยอ่ะ เดินลงได้ไหม เดินขึ้นนะ เดินได้ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ต้องเจาะพื้น เอ้ย เจาะประตูมา ประตู เสร็จ แล้วก็จินตนาการไป ว่าเราปลูกต้นไร อะไรอย่างนี้ ปลูกต้นไม้ไหม ต้นไม้ เอาเป็นต้น ส้มก็ได้ เพราะว่าสูง เอา แล้ววางทับทำไม โอ้ย ตาย ตาย เกือบชน ได้อยู่ แล้วก็มาอย่างนี้ ออกได้สองทางเลย ออกมาจากห้องนี้ได้สองทาง อ้าว น้องหมู มาได้ไง โอ้โห ออกได้ ว่าอยู่ว่ามาได้ไงนะ แล้วมันมีทางลงอยู่ตรงนี้ ทางลงมาบ้านหลังนี้ได้อยู่นะ อ้าว สำหรับเล่นไปเรื่อย EP นี้ก็เท่านี้นะทุกคน บ่ายโมงสี่ห้าพอดี บ่ายโมงสี่ห้า อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ เล่นประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย ต่อเติมเท่านี้